ครับมีหนอนเยอะหนอนแดงหนอนใยหนอนเขียวมีสามหนอน อย่างเงี้ยหนอนแดงครับเนี่ย นี่คือหนอนแดงเนี่ย
แล้วมันมีตัวไหมคะเนี่ย
มีฮะ หนอนแดงจะมีตัวเนี่ยหนอนออกมาแล้วตายอันนี้โดนยาแล้วตายแล้วพุ่งออกมาเลย
ไหนดูดิ
หนอนจะขึ้นมาแบบนี้เลยฉีดยาไว้
โอ้โหนี่คือขาวๆนี่คือคราบยาที่ฉีดแล้วสิคะ
ใช่ <laughs> สะสมไว้เรื่อย
แล้วสารเคมีที่เราใช้ในการฉีดไอ้หนอนเนี่ยเราใช้บ่อยไหมคะ
ใช้บ่อยบ่อยทุกวันละเช้าเย็น
อ๋อต้องฉีด2 ครั้งเลยเหรอคะ
สองครั้ง
เช้าเย็น
สองครั้งถ้าหนอนเยอะก็
อืม
ฉีดเช้าไม่เคยพักเลยเช้าเย็นเช้ามืดตี 4ฉีดแล้วก็เย็น4 โมง5 โมงเย็นฉีด
โอ้ฉีดบ่อยขนาดนั้นเลย
ใช่
แล้ว ราคาของยาเคมีที่ใช้ กำจัดหนอนนี่มันราคาเป็นยังไงคะมัน
แพง สูงอะ <laughs> ต้นทุนสูงเที่ยวหนึ่งก็6,000
ต่อกี่ไร่คะทั้งหมดกี่
ต่อเนี่ยครับ7 ไร่ 6,000 บาท
อ๋อ 7 ไร่เนี่ยหมายถึงฉีดครั้งหนึ่งเนี่ย 6,000 บาท
ใช่ใช่ฮะฉีดสองคนก็10,000 กว่าบาทต่อหนึ่งเที่ยว
วันหนึ่งเราฉีด2 ครั้งเนี่ยก็คือวันหนึ่งก็เป็นหมื่นได้
20,000 กว่า เช้าเย็นนี่20,000
ฮะ
กว่า
โอ้โหแล้วฉีดทุกวันเหรอคะ
ทุกวันอ่ะ ใช่วันนั้นฉีดคนเดียว15 วัน 200,000 กว่าค่ายา
นี่เรารวมค่าแรงที่ฉีดหรือยังคะ
ไม่รวมครับ
นี่ยังไม่ได้รวมเลยแล้วค่าแรงนี่ฉีด
วันละพันอ่ะ
วันละ1,000 บาทเมื่อกี้บอกว่าอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่นะคะต้นทุนยา
อาทิตย์หนึ่งอยู่ประมาณแสนละบาท
แสนกว่าบาทแล้วค่าแรงฉีดเราโอ้โห7-8 พันนะสิ
ครับ
ราคาโอ้โหมะลิ
ประมาณ <laughs> อาทิตย์หนึ่ง
ถึงว่ามะลิได้กิโลละ1,000 กว่าบาทแล้วมั้ง
ใช่ <laughs> มันได้ดีถ้ามันได้มีดอกมันก็ได้มันก็คุ้มอยู่นะแต่ถ้ามันืไม่มีแล้วหน่อไม่อยู่มันก็ไม่คุ้มลงทุนไปก็สูญเปล่า
อ ม อืม
นี่
อืม
มันแตกช่อใหม่
ยังคน ยังต้องคนงานเก็บอีกเนาะ
อืม
ใช่ต้องคนงาน
คนเก็บอีกอะ
อ๋อแล้วปุ๋ยเม็ดอีกอะเนาะ
ใช่
แสดงว่าต้นทุนจริงๆเนี่ยมันจะสูงกว่านี้มากเลย
สูงสูงต้นทุนมะลิสูง
ต้นทุนมะลิสูงจริงๆนะคะโดยเฉพาะสารเคมีที่ใช้กับการ
ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่ได้ไม่ใช่มะลิ
ปราบหนอนฆ่าหนอนเนี่ยใช้สูงมาก